สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่สตูดิโอของครูปานนะคะ ซึ่งเราได้มากันหลายรอบแล้วนะคะ แต่รอบนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเราจะมาวาดรูปด้วยกันทั้ง 3 คนนะคะ ทั้งลิต้ากวินแล้วก็คุณกรณ์ตอนนี้กวินกำลังกินข้าวอยู่ในร้านอาหารแล้วเพราะว่าร้านนี้คุณกรณ์ชอบมาก
ใช่ครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่อย่างผมนะครับแนะนำมากๆเลยร้านนี้นะฮะชื่อ Chubby Papaya นะฮะอาหารทุกอย่างอร่อยมากนะฮะแล้วก็เป็น
ค่ะ
อาหารที่ทำสดๆนะแล้วก็รสชาตินี่คือแบบว่า ต้อง
สุดยอด
ซื้อเสร็จทานเสร็จต้องขนกลับบ้านด้วยครับ
ใช่ แล้วก็วินก็ชอบมากนะ เดี๋ยวจะพาเขาไปข้างในแต่ที่สำคัญนะคะ โปรเจกต์วันนี้เนี่ยก็คือช่วยเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆนะคะ ที่มีลูกที่เจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาลนะคะ 12 สิงหาเนี่ยคนก็จะนึกถึงแต่วันแม่ที่ลูกจะให้ของขวัญกับแม่นะคะ แต่คนลืมคิดไปว่าแม่ที่มีลูกที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ใครจะมาให้ความรัก ใครจะมาให้กำลังใจเขาล่ะ เราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ เราสามารถสร้างพลังปาฏิหาริย์ให้กับคุณแม่ที่มีลูกเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลได้นะคะ แล้ววันนี้เราก็เลยจะทำโครงการที่อยากให้ทุกคนมาติดตามนะคะ แล้วก็ภาพที่เราจะวาดวันนี้เนี่ย เราทั้ง 3 คนวาดคุณกรณ์ก็ฟิตซ้อมมาแล้วจากที่ เดี๋ยวจะเอาคลิปที่คุณกรณ์กับกวินนะคะเขาฟิตซ้อมมาที่หัวหินนะคะ ซ้อมวาดภาพเพื่อที่จะใช้สำหรับวันนี้เลยนะคะ ก็ภาพที่จะได้ออกมาเนี่ยเราก็จะเอามาใช้ทำเป็นของชำร่วยต่างๆนะ บอกเลยภาพนี้มีรูปเดียวในโลกเท่านั้นนะคะ ที่ครูปานเราทั้ง 4 คนนะคะ กวิน คุณกรณ์ลิต้าครูปานจะมาช่วยกันรังสรรค์ภาพอาร์ตศิลปะที่แบบสุดยอดมากเลยค่ะลิต้าอยากให้ทุกคนนะคะ มาติดตามดูภาพวันนี้ด้วยกันค่ะ มาเลย แล้วก่อนที่จะไปดูเราแวะ ไปหากวินกันก่อน โอ้
ไม่เป็นไรยายนั่งได้เลยไม่ติด
อันนี้เป็นแค่ insert ว่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวมามีเปิดให้ได้ไหมคะแล้วน้ำของคุณกวินไปไหนล่ะ
เอาไปใส่แก้วดีกว่าไหม
เออเอาไปใส่แก้วดีกว่ากวินนี่
น้ำของลุงกวินไม่ที่มีหรอก
อ้าวอันนี้ไหนดูโอ้คุณตักเองเลยเหรอโอ้อันนี้ไหมอันนี้ไหมมามีตักไว้ให้ โอ้โห โอ้โหอร่อยมากขนาดไหน อร่อยมาก เอาละเช็ดไหนกวินเช็ดเองได้ไหมคะ เอา
เช็ดปากไม่ได้เช็ดช้อนลูก
ปะ เอาละ โอ้โห เดี๋ยวให้กวินเขาทานไปก่อนนะคะ เดี๋ยวริต้าพาไปหาครูปานข้างในดีกว่า โอเค โอ้โหไหนดูเส้นโชว์มามีหน่อย โอ้โหเข้าปุ๊บไปเลยล่ะ
สำหรับใครที่เคยมาแล้วนะฮะนี่เป็นโซนใหม่นะซึ่งแต่ก่อนเป็นที่จอดรถตอนนี้กลายเป็น art gallery เต็มตัวแล้วนะแล้วก็จะมีรูปสวยๆของครูปานเต็มไปหมดแล้ววันนี้เราก็จะมาวาดรูปกันใน art gallery อันใหม่ของครูปานนี้ด้วยครับจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ
ซึ่งมันกลายเป็นภาพที่สวยงั้นเราย้อนไปผ่านมาคืออันนี้นี่เองแต่เดี๋ยวมันยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เอ อเห็นไหม ยัง ก็เนี่ยครับก็ประมาณนี้แหละครับคุณลิต้าอยากเติมดอกไม้เพิ่มไปใช่ไหม
อยากเติมดอกไม้แล้วก็ไอ้ตรงเขียวๆเราเติมดอ้กไม้ตรงเขียวๆได้ไหมคะ
เติมดอกไม้ได ได้ค่ะได้เลยได้เลยถ้าอยากให้มันแบบ
ให้มันเนียบกว่านี้ได้ไหมคะครูปานหรือว่ามันได้ประมาณนี้หรอ
มัน เนียบกว่านี้เหรอครูบานว่าไม่เนียบอ่ะสวย
หรอ
ความไม่ perfect คือความ
ความไม่
perfect
นี่ไงความไม่ perfect คือความ
เออ
perfect
มันคือ art เลยอ่ะ
มันคือ art จริงๆ
มัน art มันไม่มีอะไรผิดอยู่แล้วอ่ะเออ
โอเคโอเค
ครูปานว่าอย่างเงี้ยสวยละ
แล้วเดี๋ยวเรามาเติมดอก
อาจจะเติมดอกไม้เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงเอ่อก็เสร็จแล้วนะครับ
ไม้กันหน่อยใช โอ้โหก็เสร็จแล้วรูปอันนี้นะคะพิเศษมากๆเพราะว่าเราทั้ง4คนนะคะช่วยกันวาดรูปนี้ขึ้นมานะคะ
เออ
เราจะมาจัดทำเป็นของที่ระลึกนะคะที่จะมาใช้ในมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะในช่วงวันแม่ที่จะถึงนี้เลย
นี่เลยภูมิใจมาก
ภูมิใจเสนอมากเลยครูปานมองยังไงกับภาพศิลปะที่เรา
เออ
<laughs> ภาพศิลปะ
มันเป็นภาพที่
มันคือศิลปะ ค่ะ
มันมีชีวิตชีวามันคือสิ่งที่เราร่วมแรงร่วมใจกันทำมันคือสิ่งที่ออกมาจากใจเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วออกมาจากความสามารถของเราโดยเฉพาะกวินนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูสิว่าเวลาเขาเขียนน่ะเขาตั้งใจมากนะถึงแม้ว่าเส้นของเด็กอ่ะกล้ามเนื้อมือเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงนึกออกไหมครับแต่ว่าเขามีสมาธิในการทำคือแบบระบายไปเรื่อยๆแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของเขาด้วยนะเขาบอกว่าเขาจะ
ค่ะ
พ่อกับแม่อุตส่าห์วาดดอกไม้ไว้เต็มเนาะ
ค่ะ
เขาอุตส่าห์เขาก็เลย
มาซ่อน
มาซ่อนดอกไม้เอาไว้
<laughs>
บนหลังพุ่มไม้อันนี้คือแบบน่ารักมากเลย่อ่ะ
ค่ะ ใช น่ารักมากๆจริงๆค่ะ
เออน่ารักแล้วมันออกมาแล้วมันคือความแบบ มันไม่เนียบอ่ะแล้วมัน
ค่ะ
มีมิติกว่าความเนียบที่แบบเราต้องใช้ความพยายามมากๆอีกเออ
ค่ะ ค่ะ เปล่าหรอกค่ะกลัวคนไม่ซื้อค่ะ
โอ้โหโน
คนจะซื้อใช่ไหมอ่ะ
คนซื้อแน่นอน เออคนซื้อแน่นอน1,000,000%
เย
เออ้
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอบคุณครูปานมากๆเลยที่มาจริงๆเป็นครูที่ใจบุญมากๆเลยค่ะแล้วก็พี่แป้งด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยที่แบบ
เออ โอ้ยครับ
มาร่วมแบบกันทำ charity project นี้นะคะให้กับ ลูกๆที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็
โอ้
เป็นส่งกำลังใจให้กับแม่ๆทุกคนด้วยนะคะจริงๆอ่ะเป็นแม่คนก็จะแบบ
นะ นะ
คนไม่รู้นะว่าแบบตอนลูกเราป่วยแล้วช่วงวันแม่ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบแม่ทรมานมาก
เนาะเนาะจริงจริง
ใช่ไหมคะก็อยากให้ลูกๆทุกคนมาช่วยส่งความรักส่งกำลังใจ
เขาบอกอะไรนะป่วยคนเดียวเหมือนป่วยทั้งบ้านเนาะ
ค่ะ
ยิ่งลูกป่วยเนี่ยไม่ต้องคิดถึงเลยช่วงวันแม่ทุกคนก็ให้ความสำคัญกับแม่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่แม่เนี่ยให้ความสำคัญกับลูกเพราะฉะนั้นถ้าลูกป่วยเนี่ยแม่อยู่ไม่ได้แม่ไม่มีแรงทำอะไรเลยเพราะฉะนั้น่
ใช่ ใช่ ใช
เรามาร่วมกันให้กำลังใจแม่
ค่ะ
ที่มีลูกที่กำลังป่วยอยู่ดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะครับดีใจที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
ขอบคุณมากเลยอนุโมทนาบุญกับครูปานมากๆเลยเป็น
ครับครับโอ้ยขอบคุณเช่นกันอนุโมทนา
คนที่ใจบุญมากๆเลยนะคะ
ที่ ที่ได้ที่ชวนครูปานด้วย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะชวนอีกเยอะเลยค่ะครูปานค่ะ
สาธุเอาเลยฮะยินดี
<laughs> เราจะมาร่วมทำบุญด้วยกันกับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะคะ
ยินดี ยินดีครับยินดี
แล้ววันนี้เนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยสนุกมากๆเลยเราสนุกกันมากๆกวินก็สนุกที่สุดเลยค่ะ
ไว้มาใหม่ไว้มาใหม่
ค่ะ ได้ค่ะ
ไว้ทำเรื่อยๆครับ
ก็อยากให้ครูปานฝากอะไรถึง แม่ๆที่กำลังดูอยู่ละกันค่ะตอนนี้แม่ๆกำลังดูอยู่คุณครูปานอยากพูดอะไรได้หมดเลย
นี่กำลังดูอยู่ อยากให้ทุกคนมาช่วยกัน อยากให้ทุกคนรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณริต้าของคุณกรณ์ของกวินของครูปานนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคน ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะว่า เล็กๆน้อยๆนี่แหละมันค่อยๆมันทำให้เรา มันทำให้สังคมเรามันน่าอยู่ขึ้นแล้วเราก็ช่วยกันแล้วมัน ทำให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศของเราเนี่ยแม่ๆลูกๆอะไรทั้งหลายก็จะได้มีความสุขด้วยกัน จากสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับช่วยกันครับ
โอเคคุณกรณ์ล่ะคะประโยคเด็ดคุณกรณ์พูดอะไรหน่อยให้ไมค์คุณกรณ์เลย
ก็ขอบคุณทางครูปานนะฮะเดี๋ยวแป้งนะแล้วก็ลิต้าแล้วก็ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยที่มีโครงการอย่างนี้นะคือจริงๆแล้วคือคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเวลาลูกป่วยนี่ก็ทรมานมากแล้วนะฮะแต่ว่าอีกมุมที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงคือคนที่เป็นแม่ด้วยโดยเฉพาะวันแม่เนี่ยคือที่เป็นจริงๆวันสำคัญของคุณแม่เนี่ยแต่ว่าการที่มีลูกเจ็บป่วยเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งทรมานยิ่งกว่าเดิมหลายร้อยเท่าเพราะนั้นคือเพื่อให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นก็อยากจะมีให้ฝากโครงการดีๆอันนี้นะครับที่แบบส่งกำลังใจให้ทุกคนเพราะว่าแต่เราอยากก็ฝากเป็นครอบครัวเราก็อยากเป็นส่วนเล็กๆที่ขอส่งกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนที่มีลูกเจ็บป่วยไม่ใช่เฉพาะในวันแม่แต่ในทุกๆโอกาสนะฮะก็เพื่อให้สังคมเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราอยากทำด้วยกันเพื่อให้ประเทศไทยของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
เย้ แล้วเดี๋ยวเรามา touch up กันต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิครับ
คือมีความแบบว่าขอมาเติม
มันน่ารักนะ
มันได้อีกนิดนึงได้ไหมคะเติมอีกนิดนึงโอเค
น่ารักเติมดอกไม้เติมดอกไม้เติมดอกไม้
ขอเติมนิดนึงนะคุณปานนะ
สวยมาก
อยากเติมอีกนิดนึงนะคุณปานเรามาเติมดอกไม้ด้วยกันไหมคะ
เอาเลย เอาเลยค่ะคุณเติมดอกไม้ เห็นไหมมีกรอบแบบอย่าง
ก็
รวดเร็ว
คือมันเร็วจนลิต้าตกใจเลยอะแล้วก็เสื้อตรงนี้ด้วยที่มันแบบแหว่งๆคุณปาน พับได้ไหมคะ
ได้เลยครับครับได้ครับได้ ครับมาขยับนิดนึงเดี๋ยวลง
อันนี้ดูแล้วมันจะไปเป็นอะไรได้บ้างคะ เป็นกระเป๋า
โอ้โห เป็นกระเป๋าเป็นเสื้อยืด
อันนี้ของใครครับ
เป็น
เอาไว้ตรงใกล้ๆครับ
ทำเป็นวงกลมก็ได้ทำเป็นแบบที่ห้อยกระเป๋าทำได้หมดเลยคุณค่า คนซื้ออยู่แล้ว แค่แฟนคลับ แค่แฟนคลับคุณกวินก็
ขอบคุณกวิน ขอบคุณกวินก็
อยากทำบุญแล้วครับ ตอนที่วันทำโครงการ ทำโครงการเลยนะที่ใหม่ที่เราหา ตู้อบใช่ไหมตู้อบเด็กอ่ะ
Heart Hero เปล่า
ฮาร์ฮีโร่
หัวใจ Heart Hero
ฮัก
อ๋อ Heart ใช่ไหมคะ
โครงการฮักกันเนี้ย เข้าวิดีโอให้ฟังดูวันดูไปก็ร้องไห้ไป
จริงเหรอคะ
สงสารแล้วก็เขียนได้เลยวันเดียวนั้นนะอันนี้นะ
ครูปานพี่หน่อยเล่าเรื่องครูปานให้เราฟังเยอะเลย
มันก็ช่วยมายาวนานนะ
ใช่ ตั้งแต่โลโก้เลย
ช่วยมาตั้งแต่เริ่มเลย
เป็น10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วเหรอ
วันนั้นเรา13 ปี14 ปีไปก็ไปร่วมงานนะ
โอ้ บันได้บันภูมิใจสุดบันได้เหรียญได้รับพระราชทานเหรียญจากในหลวง
รับพระราชทานเหรียญด้วย
ตอนนั้นน่ะอยู่อเมริกาจำได้เลยบินต้องบินกลับมาเพื่อมารับเหรียญ
เป็นใครใครก็
งาน exhibition ตัวเองอยู่นิวยอร์กนะไม่อยู่จะกลับมารับเหรียญด้วย
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครูปานเนาะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตใช่
ว่าตรงไหนดี
แล้วเป็นงานแบบแรกๆของท่านด้วยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
นี่เติมดอกไม้ ดูหน้าตรง
แล้วพวกเราเติมดอกไม้เอง
ใส่ ได้สิครับ ได้ โอซีดีเลย
ซีดีมาแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับเลยไป เดี๋ยวเราสีมาซ่อม
แต่มัน
ของเรา ครับ ตายมาก ยังไงครับ ไม่ยากเลย
มีครูบาตัวเล็ก
อุ้ยเห็นไหมที่เติมดอกไม้เข้าไปแล้วมันซอฟต์ ดีเลย มีนิดหน่อยครับ ก็เติมดอกไม้แล้วซอฟต์ เบ้ไปทางไหนอ้าวเบ้ปิดทาง
ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาจะมีจานตรงนั้นนะคะเหมือนมิกกี้เมาส์อะค่ะ
อ๋อเขาจะมีแบบว่ามัน
ใช่
ไม่ใช่ละ เอ๊
แต่ว่าให้ลองดู ทีมงาน
น่ารักจังเลยนะ
มีดอกไม้แล้วหวานขึ้นเลย แต่ครูปานเร็วจริงๆเนาะเร็วมากๆเนี่ยรูปเริ่มรูปใหญ่เลย ใช่
ดู
แล้วดู หวานขึ้น ภาพหวาน
น่ารักมาก
ตอนนี้ส่งแขนเขียวๆแล้วเอาดอกไม้มาปิดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะปล่อยเลยนี่ปล่อยเลยให้มันเลอะใช่จะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือฝีมือกวิน
ติดลบ
นี่แหละมันจะขายออก
คนฟังน้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเย็น
ชอบตรงที่ใส่กรอบแล้วเลย
จะดูตัวใหญ่มากแต่พอเติมดอกไม้เข้าไปแล้วแบบหมายว่าโอเคละ ไม่ได้ตัวใหญ่ละ เติมด้วยกันเลยครับเติมด้วยกันเลย โอเค น่ารักมาก
ต้องเซ็นด้วยไหม ต้องเขียนด้วยไหม
เซ็นด้วยก็ดีครับแต่ว่าเดี๋ยวแล้วกวินเขาเขียนได้ยังครับ เขียนชื่อได้ยังครับ ถ้าเขียนชื่อได้ก็ดีเพราะว่าก็เขียนตรงนี้เลย นี่เพิ่มมานี่เลยข้างล่างนี่เลยน่ารัก
เดี๋ยวรอดูลายเซ็น อันนี้ไม่ใช่หนูเก็บไว้นะ
ประมาณใช้ประมาณ3 อัน ทั้งหลัง
ต้องหน้าเล็กใช่ไหม
ต้องหน้าเล็ก